คุณผู้ชมคะอาจจะบานปลายนะคะเรื่องของคุณตาเกียรติที่เมื่อเมื่อวานนี้ขึ้นโรงพักที่สน.บางเขนไปแจ้งความเพราะก่อนหน้านี้น้องสาวของคุณตาคือบ้านหลังนี้อยู่กันสามพี่น้องอายุเยอะกันแล้วทั้งคู่คุณตาเองก็เก้าสิบแล้วก็คุณล้วนที่เป็นน้องสาวกับคุณเบญจรัตน์สองสามพี่น้องเนี่ยอายุเยอะหมดเลยคุณล้วนเสียชีวิตส่วนคุณเบญจรัตน์ได้รับบาดเจ็บคือเหมือนมีอาการป่วยหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังนี้อยู่แถวแถวรามอินทราแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกู้ภัยไปเก็บศพคุณยายล้วน
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วคุณเบญจรัตน์ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลประเด็นคือคุณตาเกียรติใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันจัดการข้าวของภายในบ้านหลังจากที่เกิดเรื่องกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้เจ้าตัวขึ้นโรงพักแล้วบอกว่าของผมหายของที่หายเป็นทองคำห้าสิบบาท คุณผู้ชมแล้วห้าสิบบาททองสมัยนี้ไม่ใช่น้อยๆนะ
อุ๊ย เออ
หลังจากนั้นคุณตาเองก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยมีแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปเก็บศพน้องสาวเขาเมื่อวันที่สามสิบเมษายนแล้ววันนั้นมีการรื้อของกันเนื่องจากว่ากู้ภัยบอกต้องใช้บัตรประชาชนคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้กู้ภัยชี้แจงไปแล้วบอกว่าไม่มีใครเอาของของคุณตาแน่นอนคุณตาลืมหรือเปล่าเพราะคุณตาก็อายุเก้าสิบหรือจริงๆแล้วคุณตากุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าคุณผู้ชมวันนี้คุณตาให้สัมภาษณ์เราอีกรอบหนึ่งคุณตาเกียรติยืนยันว่าไม่ได้ลืมแล้วก็ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้กุเรื่องด้วยซ้ำไปเพราะคุณตาจำได้นะคะว่าข้าวของต่างๆเนี่ยเก็บไว้ที่ไหนบ้าง
อืม
คือของบางส่วนเนี่ยมันจะเป็นพวกสร้อยคอทองคำนาฬิกาต่างหูคือข้าวของทองรูปพรรณน่ะเหมือนของแบบคนแก่เก็บเอาไว้อย่างเงี้ย
นี่
ตาบอกจำได้น้องสาวเนี่ยจะมีกล่องเหมือนกับหีบสมบัติอยู่เป็นกล่องคุกกี้ใส่ทองไว้ห้าสิบบาทตอนนี้นาฬิกาเนี่ยมันมีนาฬิกาเรือนทองกับเรือนสแตนเลส
เออ
คุณตาบอกที่เป็นทองหายหมดเลย เหลือแต่นาฬิกาสีเงินที่เป็นสแตนเลสยังอยู่ของผู้นี้อยู่ใต้เตียงบ้างเก็บไว้ที่หัวเตียงบ้างค่ะเพราะว่าน้องสาวเองเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไว้ใจใครแอร์ที่บ้านเสียเนี่ยยังไม่ให้ใครเข้ามาซ่อมเลยแล้วคุณคุณตายืนยันนะคะว่าตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามารื้อของอ้างว่าจะต้องหาพวกบัตรประชาชนจริงๆคุณตาบอกของพวกนี้เป็นของตกทอดมามรดกหลังจากนั้นอยากจะได้คืนเพื่อจะเอามารักษาพี่รักษาน้องรวมถึงตัวเองในยามแก่เป็นทรัพย์สินสุดท้ายของชีวิตผมมันไม่เหลืออะไรแล้วถ้าหากว่าใครหยิบไปเอามาคืนได้นะตาจะไม่ถือโทษโกรธเคืองเลยเพราะตาก็แก่มากแล้วน้องอีกคนนึงที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้เงินในการรักษาด้วย
มากเลยกุ้มเรียกว่าไม่ไม่มีอยากมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยกุ้มของเก่าแก่ของแม่แม่มีอยู่สิบบาทนะของผมแปดบาท แล้วก็ของน้องสาวนะสองบาทบ้างสามบาทบ้างแล้วอะไรเนี่ยกำไร กองเดียวกันเขาเป็นคนเก็บ น้องสาวเขาเคยเคยไปไว้เวลาจะเอามานั่งเขา ไปเอามาข้างในใต้หัวนอนมันจะมีไอ้ไอ้ไอ้มีลึกๆอ่ะก็เอากล่องในยัดไปข้างในแล้วเอาเอาหนังสือบังบังไว้ทีนี้คนคนที่ที่ ที่เขาพาผู้ชายมาสามคน ไอ้พวกมูลนิธิผู้หญิงคนนั้นนะเขาบอกว่า ถ้าจะทำความสะอาดนะไม่ต้องไปบอกใคร บอกเขาคนเดียวนะเขาจะจัดการให้เรียบร้อยเลย เขาไปค้นได้เงินเขาเอาเงินมาให้ทีหมื่นถึงอะไรเขาช่วยค้นได้เงินนะเอาคืนให้ให้ เงินสดไอ้ทองไม่ได้เอามาให้นะ ให้เขาไปคนละพัน สี่พันบอกทำศพก็ฟรีนะอะไรก็ฟรีบอกไม่ฟรีถ้าฟรีไม่เอานะ
คุณผู้ชมคะวันนั้นนะคุณตายืนยันเจอเงินสดประมาณ สี่หมื่น กู้ภัยเอาเงิน สี่หมื่น นี้มาให้ผม
อืม
ผมก็ดึงเงินก้อนนี้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปสี่คนคนละ หนึ่งพัน บาท
อืม
ก็เท่ากับ สี่พัน แต่ปรากฏมีกู้ภัยหนึ่งในสี่แบมือขอเงินเพิ่มอีกผมก็เลยไม่ให้เพราะต้องเก็บเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆอีกหลังจากนั้นกู้ภัยบอกคุณตาเดี๋ยวจะช่วยเอาศพคุณยายเนี่ยไปเผาที่งานศพคุณตาบอกไม่ต้องเลย
ครับ
รายละเอียดอื่นๆหลังจากนี้เดี๋ยวผมจัดการเองคุณตาก็เลยตั้งข้อสังเกตบอกว่าตอนนั้นเป็นไปได้ไหมหรือว่ามีใครที่รู้สึกว่าแบบไม่พอใจผมหรือเปล่า
เออ วันนี้ฮะคุณผู้ชมเราเลยมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยวันนั้นที่เข้าไปเก็บร่างของทางด้านคุณยายล้วนออกมาจากบ้าน ยอมรับตรงกันที่คุณตาเกียรติบอกว่าเฮ้ยเอาเงินมาให้คนละพันละพันละพันผมได้รับจริงเพราะตอนนั้นจะไปเก็บศพแล้วผมเนี่ยได้รับการไหว้วานจากทางด้านของคุณตาเกียรติบอกว่าเนี่ยหาบัตรประชาชนหาสำเนาทะเบียนบ้านหน่อยสิเพราะว่าต้องไปดำเนินเรื่องต่างๆพวกผมก็ช่วยกันหาฮะคุณผู้ชมแต่หาไม่เจอกู้ภัยบอกนะฮะหาไม่เจอพอหาไม่เจอทีนี้ก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวจะต้องกลับแล้วเดี๋ยวต้องจัดการเรื่องของศพของร่างของคุณยายล้วนอีกปรากฏว่าคุณตาเกียรตินั่นแหละเป็นคนเอาเงินมายัดใส่มือพวกผมให้คนละพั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 นไปกันสี่คนตอนนั้นพวกผมก็บอกไม่เอาไม่เอา แต่คุณตาบอกไม่เป็นไรถ้าไม่เอาก็เอาเงินตรงนี้ไปทำบุญให้กับคนตายก็แล้วกันก็ยังคิดว่าแค่นั้นอยู่เลยฮะคุณผู้ชมพอวันรุ่งขึ้นคุณตาเกียรติโทรศัพท์มาหาอีกบอกให้ไปช่วยเอาศพที่วัดเพื่อไปฌาปนกิจกู้ภัยก็รีบไปแล้วก็ได้นำเงินที่คุณตาให้มาเนี่ยรวมกันเห็นมีการบอกนะจ่ายค่าทำศพ ห้าพัน ตามจำนวนที่ปรากฏในเอกสารรับเงินของทางวัดเลยเพราะวัดเขาก็มีเอกสารรับเงินทั้งหมดกู้ภัยบอกจัดแจงให้หมดเลยนะฮะเห็นมีการบอกพอเกิดเรื่องเกิดราวมาคุณตาบอกใช่ไหมว่าอยากฆ่าตัวตายเพราะเครียดมากกับสมบัติชิ้นสุดท้ายกู้ภัยเองก็บอกผมก็เครียดเหมือนกันเสื่อมเสียทั้งเกียรติเพราะคนออกข่าวไปอะไรไปบอกอุ้ยกู้ภัยขโมยทองเขาบอกผมไม่อยากทำแล้วแต่ถ้าวันนั้นมีคนแจ้งว่ามีคนตายแล้วเป็นคนแก่แปดสิบห้า
อืม ค่ะ
ถ้าผมไม่เข้าไป อะไรจะเกิดขึ้นผมก็โดนสังคมด่าอีกทิ้งศพไม่ดูแลคนแก่ผมมาโดนกันทั้งขึ้นทั้งล่องลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยดูฮะ
แกบอกให้ช่วยหาบัตรเพราะว่าไอ้ไอ้โรงพยาบาลเขาก็ต้องการบัตรคนป่วยเพราะว่าคนตายแกให้บัตรคนตายไปไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยเรื่องจริงเพราะพี่ก็บอกนักข่าวว่าแกให้พี่คนละพันแล้วพี่ก็บอกว่างั้นร่วมทำบุญกับแกแกจะได้เอาไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแกบอกให้ก็คือให้ทำบุญก็สดทำบุญ
คนขอเงินแกเพิ่มอันเนี้ยจริงไหมพี่
ไม่มีพี่ทำบุญใส่ซองพันหนึ่งเพื่อจะทำทำบุญลงศพแล้วก็ไปเคลียร์ค่าวัดให้ถามหลวงพ่อได้เพราะพี่เป็นคนไปเคลียร์เอง
อ่า อ่าอ่าใช่เพราะหนูอะไปไปที่วัดมาแล้วเขาบอกว่าพี่อะจ่ายไปห้าพัน
อืม ใช่ห้าพันกว่าบาทแล้วก็ใส่ซองอีกเออพี่ก็เสียใจที่เกิดแบบนี้แต่ถ้าถามกลับกันนะถ้าสมมติว่าพี่ไม่สนใจเลย ตัวพวกพี่ก็ผิดก็ไปเป็นข่าวอีกว่าทิ้งศพทิ้งอะไรไม่ดูแลคนแก่ใช่ไหมเรียกรับเงินเห็นเขามีเงินแล้วไปเอาเงินเขามาอะไรเงี้ยพี่ก็พวกพี่ก็ผิดอีกทำอะไรก็ผิด
อ่า
<laughs> คือก็อยากให้เรื่องมันจบแล้วถามว่าคือเราไม่รู้ว่าแกมีจริงไม่จริงแกไม่ได้มีลูก
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าวันนั้นได้เงินมาจริงแต่ตัวเลขเนี่ยคลาดเคลื่อนเล็กน้อยคุณตาบอกว่า สี่พัน
อืม
กู้ภัยบอกได้มาสามคนคนละพันก็เป็น สามพัน พอไปถึงวัดจ่ายค่าทำศพไป
อืม
ห้าพัน ใส่ซองทำบุญเพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็น หกพัน ตอนนั้นคุณตาก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้เราเดินทางไปที่วัดลาดปลาเขาค่ะสถานที่เผาศพคุณยายล้วนคุณเมธาเป็นเจ้าหน้าที่วัดยืนยันว่ากู้ภัยเป็นคนจ่ายค่าดำเนินการเพราะวันนั้นพอศพคุณยายมาถึงปุ๊บเผาเลย
อืม
ค่าใช้จ่าย ห้าพัน กู้ภัยควักเงิน ห้าพัน บาทให้ไปหลังจากนั้นคุณตาบอกเอ้าทำไมกู้ภัยเป็นคนจ่ายค่าจัดงานศพน้องสาวผมไม่ได้ผมจะจ่ายเอง ทางวัดก็เลยชี้แจงคุณตาไม่เป็นไรนะคุณตา จ่ายเป็นค่าทำบุญลงศพแล้วกัน
เออ
อีกห้าพัน คุณตาก็จ่ายเงินสดมาทางวัดยืนยันคุณผู้ชมคะคุณตาเนี่ยแกมีฐานะจริงเศรษฐีนะคะตระกูลเนี้ยเป็นคนดีมีน้ำใจเป็นคนชอบทำบุญสมัยก่อนเนี่ยหนุ่มๆยังแข็งแรงมาทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำทำทีนึงเป็นแสนก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยที่คนสงสัยว่าตาแกมีทองห้าสิบบาทจริงหรือเปล่าทางวัดเชื่อว่ามีจริงแล้วคุณตาแกเป็นคนมีเกียรติด้วยแกคงรู้สึกว่าเฮ้ยให้ใครมาจ่ายเงินงานศพน้องสาวตัวเองแบบเนี้ยไม่ยอมคุณตาก็จะจ่ายเองก็เรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาคุณตาบอกว่าเครียด
อืม
อยากจะผูกคอตายเพราะมรดกชิ้นสุดท้ายของตระกูลเนี่ยหายไปผมก็พยายามจะให้กำลังใจคุณตานะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ทองห้าสิบบาทนั้นเนี่ยอยู่ที่ใครกันแน่
ปีหกสามแล้วก็น้องสาวเขามาเสีย
อืม
ก็เลยได้รู้จักกัน
จ่ายเองทั้งหมด
บนออกเองออกเองหมดเลยตอนนั้นประมาณละสองสองหมื่นกว่าบาทเงินเนี่ยเออมูลนิธิเขาจ่ายไปประมาณห้าพันกว่าบาทลุงเขาบอกอยากทำบุญอีกลงศพห้าพันลุงก็จ่ายอีกห้าพัน
อืม
ก็เป็นหมื่นหนึ่งรวมกันสองสองกันหมื่นหนึ่ง
ขออนุเคราะห์แบบจัดฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ ที่คุยกับแกแกไม่เคยพูดเลยคำนี้แกไม่ชอบด้วยแกบอกว่าอย่ามาพูดว่าอนาถาอะไรประมาณนี้แกแกบอกว่าเขาค้นบ้านสามคนค้นตอนที่ตำรวจกลับแล้ว
แกบอกพี่ว่าอะไร
อันนี้คือที่ลุงเล่าให้ผมฟังนะ
อ่า
เออบอกว่าพอจะกุตำรวจกลับปุ๊บ กู้เอ่อกู้ภัยค้นบ้านแกเลยจนเมื่อยหลังแกเลยไปนั่งรองนอกก็ยังไม่เลิกค้นอีกแกบอกว่าเนี่ยทองหาย ห้าสิบบาทเป็นทองของพ่อแม่ให้ไว้เนี่ยแกอยากฆ่าตัวตายทำบุญมากชอบมากครับ แล้วแกไม่ชอบมาใครมาช่วยเหลือแกลงบริจาคแกไม่ยังไม่เอาเลยแกบอกกู้ภัยบอก
อันนี้พี่ได้ยินเลย
ได้ยินเลย
เขาว่า
เขาบอกให้โทรหาเขา ผู้หญิง ให้โทรหาเขาเขาจะไปทำความสะอาดให้
อืม
พูดในสำนักงานเลย
เพื่อที่จะ
ก็ทีมเดียวกันเนาะได้ทีมคนเดียวกัน
อ่า
สามคนนี้แหละเขาก็มาดูแลใช่เขาจะมาเขาจะมาจ่ายเองพอสวดเสร็จปุ๊บ
เรื่องการจัดงานศพ
เนี่ยค่ะเนื่องจากว่าในบ้านไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลย
กรวดน้ำไป
แล้วกู้ภัยเผอิญว่าไม่ได้มีคลิปตอนที่ทำงานตอนที่ช่วยคนเจ็บตอนที่เก็บศพอะไรเลย
เออ อืม
ก็เลยมีแต่ความบริสุทธิ์ใจเนี่ยแหละยืนยันว่าคุณตาหนูไม่เอาอยู่แล้วอ้าวเดี๋ยวรอดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้หลักฐานอะไรไหม
ครับ